เชิญ ท่านณัฐพลสืบศักดิ์วงศ์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายณัฐพลสืบศักดิ์วงศ์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ผมขอปรึกษาหารือสามเรื่องนะครับ ผ่านไปสามกระทรวงถึงผลกระทบความเหลื่อมล้ำและความไม่เท่าเทียมของการใช้กฎหมายตามนี้ครับ ประเด็นแรกขอเป็นตัวแทนผู้แทนกับเด็กนักเรียนฮะเด็กนักเรียนตัวจีกว่าแสนคนนะฮะเด็กนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มชายขอบกลุ่มบอบบางนะฮะ ให้เปิดโรงเรียน ตามปกติได้วันนี้หรือพรุ่งนี้ได้ยิ่งดีเพราะไม่ได้เรียนมาเป็นเดือนแล้วครับ ท่านประธานครับใช้กติกาของส่วนกลางนะฮะกับพื้นที่ที่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์คงไม่ได้เพราะ สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีนะฮะสัญญาณโทรทัศน์ไม่มีเขาจะเรียนยังไงครับเปิดโรงเรียนตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้เลยครับประเด็นที่สองครับฝากท่านประธานปรึกษาหรือไปยังกระทรวงทรัพยากรสิ่งแวดล้อมและโดยเฉพาะท่านอธิบดีกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเรื่องพรบอุทยานปีหกสองมาตราหกสิบสี่ที่จะต้องสำรวจรางวัดสองร้อยสี่สิบวันที่จะสิ้นสุดในต้นเดือน กรกฎาคมหน้านี้นะครับขอให้ชะลอไปก่อนครับในเมื่อในสภามีคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาเรื่องที่ดินและออกเอกสารสิทธิ์อยู่นะฮะกำลังศึกษาลงพื้นที่รับความเห็นอยู่ชาวบ้านได้รับความไม่เป็นธรรมในเรื่องนี้เพราะเขาอยู่ก่อนพรบฉะนั้นพรบฉบับนี้ถ้าประกาศออกมาสิทธิ์ในการอยู่และในการใช้สิทธิ์จะเป็นผู้เช่าตลอดไปประเด็นสุดท้ายครับพื้นที่ สองหมื่น ไร่ของตำบลเข่งน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ปรึกษาหรือไปยังท่าน รัฐมนตรีการคลังไม่ทราบว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะครับในหรือคนปัจจุบันนะฮะ จะมีการเช่าพื้นที่ตรงนี้จากกรมธนารักษ์โดยใช้โครงการเช่าพื้นที่ดินราษฎุตามโครงการ ธนารักษ์ประชารัฐนะครับในปีพศสองห้าหกสามนะฮะให้พิจารณาเพราะบุคคลภายนอกจะมาเช่าพื้นที่นี้และส่งผลถึงวิถีชีวิตอัตลักษณ์ดั้งเดิมมีปัญหาทันทีครับท่านประธานขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ